ครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอัปเกรดตัว Hive OS ให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่หน้าหลักของ Hive OS นะครับ แล้วก็กดไปที่ฟาร์มนะครับ เลือกเครื่องที่ต้องการจะอัปเกรดนะครับ เราจะเห็นสีเหลืองๆครับ แจ้งว่าตอนนี้มีเวอร์ชันล่าสุดอยู่นะครับ เป็นเวอร์ชัน 0.6-212 @211207 วิธีการอัปเกรดก็ง่ายๆครับ คลิกเข้าไปตรงตัวหนังสือสีส้มนี้ สีเหลืองส้มนี้นะครับ ก็จะเกิดเมนูแบบนี้ เขาจะมีรายละเอียดนะครับ สามารถอ่านได้นะครับ บางทีก็ไม่เกี่ยวกับเหรียญที่เราขุดอยู่นะครับ แต่เราก็สามารถอัปเกรดได้ เพื่อให้ระบบนั้นเสถียรและนิ่งที่สุด โดยการกดปุ่ม Force Upgrade ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Restart ด้วยนะครับ หรือ Reboot After Complete นั่นเองครับ เมื่อกดทั้งสองปุ่มเรียบร้อยแล้ว เราก็กดอัปเกรดเลยครับ เราจะเห็นสถานะนะครับการ Self Upgrade Force ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็หลังจากที่อัปเกรดเสร็จก็ทำการ Restart ตัวเอง เท่านี้เองครับ หลังจากที่ Restart แล้วก็รออีกประมาณ 1-2 นาทีครับ แล้วมาเช็คดูว่าแรงขุดยังวิ่งขึ้นเหมือนเดิมไหมนะครับ